นม คอยังบ่ได้เช้าลูก
โอ้ยลูก
เอาแม่ก่อนเช้าจะกิน
ไปขอเปลี่ยนน้ำเหล้าก็ได้น้ำกระเพงนะ ไปขอเปลี่ยนใครและ
ไข่พอแห้งแล้วกูเบิ่งค่ะ
ใครแล้วก็ยา
เอานมนะแม่ตัวคอยังเจ็บอยู่
พี่น้องเอ้ยไปซ้อนมือแรกอ้าว สบายดีเด้อทุกคน
เฮียงเต็มป้าลุง
อืมเขาเรียนเก่งปะลุง
ตา
คือเฟอมาสลอง มาสลองพาดังเฮียนไปเฮียน
เอามาแม่ถั่วเท่าน่ะ
เดี๋ยวนี่มันสอนกันอยู่
เอาเอาตัวนี
นี่ที่แน่
้
บ่ได้ถ่ายคลิปเลย
ตูดน้ำแดง
เฮา
เครื่องปรุงนะคนละสูตร
เอาไปคุณเจ้า
มาไม่เรียบมามา
ดอกกินน้ำโต๊ะดิ
ไม่เรียบกินกับไอเดียว
โอ้ยเขาจะเอาถั่วเด้อ เออเขาจะเอาถั่วเด้อ
ก็จะเอาตัวไว้
กระถ้วยอันนั้นแหล้วเดี๋ยวมาหายังอีขนาดบ่วงหลายๆนี่โชคหายัง
เขาจะเอา ให้บึงพวกแรมให้เนี่ย
หึ
เอาบึงเล็บไปละเอาบึงเล็บดีกว่า
บ่มีบ่มี
ใช้ไม่ถูกนะคือว่าสามอันหมู่ อาจับถ้วยน้อยมาให้แน่ เสียวให้น้อยนี่จับมันดูยาย
แม่เอาขนมมาเดี๋ยว
น้ำลวกมือ
น้ำมาแต่ใส่ลูก
เอามาน้ำจับเด็ด
ตัวแรกคือการหมูจับมาดูให้ดูยายเบิ่งจะ
ตอนนั้นจิ้มน้ำเมาได้ เดียวทีเดียวได้
เดียดนะ
เดียวนี่นะ
น้อยน้อยเห็ดบ่เป็นน้อยน้อยน้อยมันฮ้อน
ห่อนเด้อกูเด้อ องของกู
กินน้ำนมโตนะ
ไฟก็นานตีนานตี
แกะ
เปิดพัดลม
โบ
นี่นี่อันนี้
เอามาบวมแหลมจ้ะ
นี่นี่
โบย บว
วุ่นวายกันคือเก่าพี่น้อง
ไม่ให้ซื้อกับเธอให้เรา
จะซื้อ
อันนี้สามสิบพัน
ฮะ
อันนี้สามสิบพันซื้อเองเลยวะ
เอาละเอาละ
เออ มันสิบกว่าอันผมจะพอ
สิบลูก
มีเขาจะได้ตามแม่
สิบซับ
เออจะสิ
เขาจะได้ตาม
มันสิบลูก
ให้ละแปดพัน
ว้าว
เบิ้งคอลูกซีนให้น้อง
เอา
อย่าเลยเอาเอาเลย
มันเกี่ยวเก็บเอาเด้อเราบ่ ไปจะเก็บเอาไหนเราเอานี่นะ
ปุ้มเลยแล้วแม่
ผมถึงมันจะเอามาโลด
ยัง
ไม่พอไว้
กูกำลังสิปรุงของกูเอง อันนี้
บ่ได้เตียงบ่ได้พอได้ให้ได้พอซื้อแล้วเพิ่นว่าแล้วแต่พอเพิ่นว่า
กูจะปรุงน้ำน้ำปลา
แล้ว
โอ้ยแล้วแต่บ่ให้แล้วว่ะมัน บ่ยากว่ะ
ใส่น้ำตาลใส่เบิดเลย
บ้าบ่แล้ว
ใส่เบิดเด้อ
มันสมโพด
โอ้
ได้
น้ำหมักนาว
แสนปลายเลยเด้เอาที่ให้เรา
น้ำหมักปลาเลย
ทางนั้นนะคือเต็กๆแล้วก็เอามานี่แล้วก็ไปกินแหละ
พอ
ใช่รู้แล้ว
ไปชมเมืองมาบ้านนี่เลย
เออมันมาแต่หาหน่อไม้มันก็มาเอาลูกมันมือเจ้าโดนชื่อเครื่องแกงแม่นถาลูก
ใส่เบิดนี่
บ่ได้เบิดแล้ว
เดี๋ยวลูกจะมาแกงหน่อไม้อยู่พี่
อีหยังก็แม่
ซื้อเครื่องแกงแม่นถาอีหลับเดี๋ยวเขาเชื่อหน่อไม้มาแกงอยู่พี่ไปเลยเขามาเขามาเอาลูกเขามาเฉย
จะว่าอันใด
เออ
เดี๋ยวนะโดน
มาแซ่บเลยกินวันนี้แม่ปรุงแซ่บแล้วแซ่บกิน
เดี๋ยวบอกให้เอากินน้ำ
อืม
อ่ะอีน้อยนี่กินอยู่นี่เด้อ
หากูนี่นะ
แดกกระตา
น้อยอ่ะนี่
สวยแต่เอาเนี่ย
แปะมาแม่ตักให้
เด็
เอ้ยว่าบ่มาเดียวว่ะ
จักแล้วล้างมือล้างตีนแล้วบ่ลูก
บ่
เอามาแล้วบ่ติบข้าวนะปิ้งชิ้นคือบ่เอาขึ้นมากินแล้วบ่
มือบ่ไปบ้านด้วยล่ะจ๊ะ
มันกินแล้วบ่
บ่บายโทรศัพท์ไปบายเถอะที่ไปล้างมือไปล้างมือ
คือว่าของกินเอาใหายแม่เจียวกินแล้วบ่ใหายแม่ใหญ่กินแล้วบ่
นี่เด้อ
ทำบริกินได้เอามานำ
เออเอามา
ใส่ลายใส่หมักเพชรนะมึงจะกินได้บ่เดียว
คือว่า โอ้ยเกลือกับเบิดบ่เกลือยังวะเกลือหน่อยเดียวพอแล้วบ่
เอ๊ะ ยับ อืม
หรือว่า
กินปลาเจ๋ดิ
ก็เดี๋ยวว่าเอาให้มันไม่เชี่ยวกินฉันดอกเดี๋ยวว่าเอาให้พ่อใหญ่ผมมากินเห็นบ่พ่อใหญ่ผมมา
บอก
เห็น
มาจานนะแม่สิคีบให้นี่มุนางลงลูก
มึงป้ากันดีๆแล้วบอกให้ได้คือว่า ดับเอาเงินเขาจิโลมันหันว่า
เอามากิน
หาเอ้ยหาน้องว่าสิป้าผัว
ต่อเอาให้ฉันนะ
โอ้ยว่ะ
เอาเบิดเอาให้เอาเบิด
ป้ากันแน่เด้อป้าน้อยเถื่อแล้วก็
แม่เด้อะ
อืม
อืม
ผัวก็คือว่าเห็ดเต้าเห็ดหยังอยู่เรา
อันนั้นบ่เอาใหม่บ่
อืม
ไปเถื่อเราก็เห็ดน้ำเต้าน้ำหยังอยู่จนเขาไปส่งไปหาไปส่งจิโลจนเขาเอาไปก็ยังบ่ช้ายังบ่ออกมาจากเรา
อ่ะคือบ่เห็นได้มื้อนี้นะเออนี่
เห็นบ่
ว่านี่แล้วนี่ มาแม่แม่สุดน้ำมักเดียวนี่
ดูให้เลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
ค้างปีกรถเลย
เอ๊ะ
เขี่ยอะไรอยู่ในตู้ก็มี เอาตัวในตู้ออกไปก้อยก็ได้
เจ็บปาก
คิดเอ็มเด็
อืมกะปิกะมีเจ็บปาก พักเขาน้ำนะแม่เดียวพักนะมานะแม่
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไม่ป้านะแม่พักนะ
เอากินน้ำจี้
เบิ่งให้ซีมน้ำแน่
เอ็ดอะไร
อืมนี่เดี๋ยวลงเพจเขาก็เอาให้นะกะปิเขาก็ให้แล้วว่านะฮะ
บ่มีบ่เดือ
แต่ว่า อันนี้
อ่ะพักเจ้า
อืม
อืมเอาใส่กระดำเจ้า
เอาตัวก็เหี่ยวไปทางผู้สาว
ทั้งคนนมก็เหี่ยวคือกันนั่น
เอา กินผู้เดียวเลย และ
เดี๋ยวจะปรุงค่ะ
เผ็ดแห้งเด้อ ทางชิมเบิ้ง
เอาใส่ลง เอาลงนี่เดี๋ยวแล้วนะ
อ่าฮอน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 
ผู้สาวกูสิกินดาดมึงอยู่นี่แหละ
คนอยากจะบริอยากสดบอล
คือโกะไปกินเด้อ
ฮะ
อืมอืมอืม
กุ้งกุ้ง
เดียว
กินส่วนนี้น้อยไป
ด่ามันก็มันกินของมัน เลยกินของเรา
ตื่นนอนเลยแม่
มันเหมือนเสียเบิดเลย
นั่งลง
แม่ นี่
หมูมากินลูกลูกสอนเอ้ย
เอาน้องไอเดียวจะได้
อืมได้ อืม
อันเดียวกันมาเรียก เอามาเดียวก็กินไปแล้ว ตัวบัตรกิโลเนี่ยนะ
จีบอยมวยกินจากตอนบ่ตอนหมูก็ขอกินหนึ่งกว่าจากตอน
อืม มันว่าก็ได้กินผู้เดียว
แต่เคี้ยวบ่สดบ่มาเด้อ
กินผู้เดียวจนหมด อืมกินน้ำมันก็ลำบากเลย
เอาหนึ่งให้เหลือกินตาม
เอากี่นะ กี่
เยอะ
เอาไปยัง
มาเอามาเอไอ
เมื่อเลย
เอาน้ำมันเดือดจะได้
อืมอืมอืม
ของซื้อไปกับพ่อลูก
ของใครของมันหมดแล้วของเดียวแม่กินหมดเลย กินสองตอน
เอากินเอากิน
เขาหันจากตอนเดียว
เอากินสาม สามมาตัวนี้
เบาคือคือได้แบบคือเงินผลซื้อได้คอยของมันเพิ่นว่า
แม่ไอ้ยาน้ำ
ไอ้คือยาแล้วของมาว่าถวยไผถวยมันแต่ถวยไผถวยมันแต่ว่าเห็นได้
ไปตู้อะไร วะ
หืม
ไอ้ยานะแม่ตู้เอาให้ตีตุ้ม หัวน้ำหมูอาจารย์หมูจะยืมเต็มโอตาบออ ไอเดียวนะ
ดึงบ้ายัง ไม่ดึง ดึงบ้าบ่
ไปออกบ่ออกอ่านบ่
บ่ออกบ่ออกหรือบ่ออก
บ่ออกครับ ไปยังจะบ่ออกลูก แล้วไปเฮือนกันมันแล้วสิได้ ว่าก็ได้
แม่เราให้เรียนนะห้าหูนุ่มเลยเนี่ย
อืม
ไปเฮียนก็ออกอ่านแต่ว่าประเทศแนวนั้นอีกแล้วบาดนี้
มึงหลับหนึ่งหัวเช้าอยู่
หยัง
แม่แม่ มึงหลับพอสิบหกกับสิบแปดสิบเก้าเช้า นับ หมึก
ตับยิบตับเอตับตองตับตามตับสี่ตับหาตับหกตับแปดตับเก้า
อืมมันเผ็ดมันเผ็ด
อ่า
ตับสิ
โอ้ยกินอย่างกินเช้า
อันหนึ่งหัวเช้า
แกเอาสอบไม้ท่านนำบัดนี้
ค้างขึ้นเฮ้ยค้างขึ้นรถเขาจะเอาเพียอยู่ในตู้มาค่ะอัน
โอ้ย
อะไรฮะ
ค้างแล้วไปแฮมอยู่
จมจะลำกินเจ็บเตะ
ไม่ให้มันก็พอได้ทำลาเลยบางคนนั้น
ไผ่
ไป
นั่นก็หันก็จิ้มจะบาดูจ้ะ
ผ่านมาแต่ใช้
รู้ยัง
มันเผ็ดอืมของเจ้า
ผ่านมาแต่ใช้ก็เป็นอย่างนี้
มันเผ็ด
กระทานเคยใส่อยู่หั่นแหละเฮ้ยทานลูกงอนเก่าหั่นแหละ อาจจะมันเป็นยังไงเขา
มันบางสอบ
บางส่วนก็เตะ
มันบุลุกเรือมันมันสิหมดแบบนี้นะ
โสมันเอาอัน โสมันเอาอัน
แม่เอาต่อให้เราเนี่ย
ยัง มันเอาน้ำหดเอาบอกว่ามันเป็นอะไรสอบใหม่บ่น้ำบอกว่ามันเป็นน้ำจังบกล้า
ทานเปีย
แต่มันใหม่อันมันจะเอา
โอ้ไม่แช่น้ำแช่ยังแช่หัวมันคนเนาะ
แม่
อืม
จีได้เลย
พูดพูดขึ้นมาเลย
แต่เก่าแห่งวี่แห่งลูกตัว
ปีแห่งหมอดบ่ปีกี่เท่าบ่
แม่ นี่
เจ้าเขี้ยวดูสิเท่าเลย
เสียแล้ว แม่เสียนะกี่เท่าอ่ะ มันไม่กี่เท่า
ปลาลูจีเต็มแล้วไอ้กู
เอาเฮ็ดความจริง
อืมแล้วก็เป็น
แต่ลูกนี่
เป็นเป็น
ว้าย
เป็นกินมาต้องอ้าย
ยืด
อืม
เดี๋ยวคุณกินกับข้าว
แอมนม นมนมนม
หมูอย่าให้นั่นลูกคือเรียก
อันดำน้ำ
ปลาลูกพี่ก็ได้เสียมาแกงพี่
มาเอาลูกไปสิ
ลูกมันตื่นสายมันอยากปุ๊บ อืมเจ็บ
น้ำต้องเล่นจะจะเต่าอ่ะ
เจ้าบ่ได้ไปดอกเจ้าน่ะ
ไป ไปจะไปเหรอ
ไอ้มึงกินกับไผ่ ไอ้มึงกินกับไผ่
ไปยังบ่ได้บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยสิไป
โม เอามาให้กูกินนะ
เอาหยังให้มึงกินน่ะลูกเดี๋ยวนี้มันหมดเลย
น้องโจ๊ะ
อยากเอาจ่อง
ดังใจเออ
เดียวเดียวอีน้อยเดียวบ่ต้องหา
ว้าย
ไปสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงง้อเลย
นะ
ขออี
อ่ะ
หาลูก
ไปแม่
อืมอืม
ไปน้ำกันแล้ว เห็นได้จ้ะเนี่ย
มาดิ เราได้เห็นยินได้
มึงมาสิจับไปยัง จับกูสิยินได้
มา
บ่กิน
อืมอืม ไม่ได้จบ แล้วกินมาได้
หากินยาอะไรอย่างมาอ่านนะไปกินน้ำขวด
อันคนน้ำมัน คนน้ำมันนิดหนึ่ง อืม อย่าไปปนสนามหาอย่าไป พ่อเบิดละพ่อเสื่องเสื่องพ่อเบิดละพ่อ
เชื่อง เชื่องไว้
อ้างอีกอ้างอีก
ไอ้คือบอกกินกับเขาที่เขาเขาบอกขึ้นมากับอันของกิน
เอาเกลือไหมฮะมาเกลือไหม
โอ้ยเกลือ
เกลือหมดแล้วเกลือไปหา
บ่ได้เขากินอยู่
เกลือจะเสียที่ไหน
อ้าวเดี๋ยวเจ้าแล้วบ่ใส่บ่ใส่
ลูกชิ้นตัวหนึ่ง อีเมกินแล้ว
เราจะตั้งนะฮะลมจะหายแล้ว
เอาอย่างวะ
แม่น
เอาเกลือ
หัวประแดกคือมาตักใส่แล้วก็มันมาเลี้ยงกูแล้วกูกระโดดใส่กระถางตัวนั้นเลยเด้
ไปไหนตัวใด
ประแดกตัวนี้มัน
จอกที่ใจนะ
เป็นกินเลยใช่บ่แม่
เบิร์ดเลยแม่จ้าให้
เบิดละได้ของแม่กับเบิดละ
จ้าเจ๋
ตัวนี้กูเบิ่งมันก็เป็นนั่นแล้วมันจะเป็นเจ๊มันกูแจ๊แหละกูแจ๊มัน
หายตัวปะ
อ่า มันกินเด้อพักเด้อ ต้องกินเยอะ
อันนี้อียังหมดเขาหมดเขา
ยังบ่ได้อยู่บ่งัวแม่นั่น
ตัวเด็ดจริงๆ เอ้ยมาเจ๊
กินน้ำกูก่อน แม่
เผ็ดเออได้หน่อย
มึงชิมดูเดี๋ยว ชิมตอนพัก
เจ๊ตาย
มันจะพากูไปตั้งแต่แต่แต่กูมาออกมา
มันจะน้ำตาลอยู่
ไม่ได้ได้ได้คนเดียวเห็นกูก็กินเฉย สุนนะ เป็นอะไรกัน
เจ๊
บ่สนว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
เกลือก็ มันได้
เบิดแล้ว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 ในของอีร้อยนี่อะ ป้ามือนะ
มันเลือดมีเนี่ย
อีน้อยลิ้นทานบ่
บ่แล้วไปใบไปปีใบยังไงบอกกูดังไฟน่ะ
ป้าผู้เดียวปรุงอีแม่ก็กินเสย อืม อืม อืมอืม แต่ก็เป็นอย่างว่าแซ่บแซ่บอุ่นว่าสหายเนี่ย